สวัสดีครับ วันนี้ก็มีไอเทมอีกชิ้นเนาะ มาแนะนำกันนะครับกับเจ้า เคส Neolution KAZE นะครับผม เจ้าตัวนี้เป็นเคสที่สามารถใส่บอร์ด ATX ได้นะครับ แต่ว่าหน้าสั้นมากมีกระจก 2 ด้านเนาะ ก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ โดย ชื่อเคสเนี่ยตระกูลเนี้ยผมไล่ดูมาแล้ว มันจะเป็นแบบ ชื่อญี่ปุ่นนะครับ มีฮิคาริมี ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ที่เห็นนะมีฮิคาริที่จำได้นะครับ แล้วก็คาเซ่ตัวนี้ ถ้า เป็นภาษาญี่ปุ่นคงจะประมาณว่า โอ้ สายลมนะครับ คือตัวนี้ จะ เป็นการนำลมเข้าจากทางด้านล่างนะครับ จากทางนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูกันเนาะ unbox คือ ยากหน่อยนะครับ ดึงได้ไหม นี่ สวยงามนะครับ นี่นะครับ Neolution KAZE KAZE หรืออ่านว่าเคสนะ อ่านว่าเคสก็ได้ใช่ไหม เหมือน CASE นั่นแหละ ไป ก็ในราคาพันต้นๆนะครับ เขาก็จะแถมพัดลมมา 3 ตัวด้วยกันเนาะ เจ็บเจ็บเจ็บ ซึ่งแสงสีเดี๋ยวเราค่อยดูตอนประกอบเทสอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เริ่มจากขนาดเนาะ ขนาดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ ความยาวตรงเนี้ยจะอยู่ที่ 33.5 เซนติเมตรนะครับ 335 มิลลิเมตรเนาะ แล้วความกว้าง ด้านลึกของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ 212 มิลลิเมตรนะครับ และความสูง 470 มิลลิเมตรเนาะ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เพราะว่า เขาจะใส่ บอร์ด ATX ได้เนาะ มันจะดูเล็กๆ กระทัดรัดคล้ายๆเคส MATX แต่ว่า เคสเขา ทำมาให้ใส่บอร์ด ATX ได้นะครับ ด้านบน มาดูด้านบนก่อน เสียวกระจกแตกจัง นี่นะครับ ก็เป็นแผ่นปิดอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเอาอีกด้านลงดีกว่า เสียวกระจกนะครับ นี่นะครับ มีแผ่นตรงนี้ติดพัดลมได้ 2 ตัวนะครับ ได้ทั้ง 120 และ 140 มิลลิเมตรนะ แต่ว่าแน่นอนถ้าคุณอยากได้ชุดน้ำ3ตอนคุณติดไม่ได้นะครับ ได้แค่ 2 ตอนเท่านั้น แต่ถ้าเป็นชุดน้ำ280 เนี่ย พัดลม 140 มิลลิเมตร 2 ตัวเนี่ยก็ติดได้อยู่นะ เพราะว่าเขาทำเจาะช่องมาสำหรับพัดลม 140 มิลลิเมตรด้วย แล้วนี่ก็จะเป็นหัว USB นะครับ 3.0 แล้วก็ 2.0 2 ช่องเนาะ แล้วก็แยก 3.5 มิลลิเมตร แยกตัวหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะ ตัวนี้เป็นสวิตช์ LED ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะทำได้แค่เปิดกับปิด เพราะว่าในรูปภาพเนี่ย ผมดูแล้วตัวรูปภาพเนี่ยมันเป็นสีรุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูภายในอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็สวิตช์เปิดเครื่องใหญ่หน่อย แล้วก็ restart นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเขาแยกสวิตช์ LED มากับตัวสวิตช์ restart เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราต่อในกรณีที่เราต่อกล่อง controller เนี่ย สวิตช์ตัวนี้ผมคิดว่าอาจจะใช้ได้กับตัวกล่อง controller นะครับ ดูจากด้านหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยข้างในอ่ะก็คือใส่บอร์ด ATX ได้เนาะพูดไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไขตรงนี้หน่อยดีกว่า ชึบโอ้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ไขควงต้องไขนิดนึงนะครับ ออกไหมอ๋อ ผิดมุม นี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แตกง่าย เพราะว่าผมคิดว่ากระจกมันก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะ อันนี้น็อต2ตัวนะครับ เป็นแบบหมุนมือ นี่ วางแยกไว้ก่อน กระจกนะครับก็คือ วิธีการเปิดนะ เดี๋ยวเลื่อนไกลๆหน่อย วิธีการเปิดนะครับ ก็คือจะเลื่อนไปทางนี้นิดนึง แล้วก็ จะหล่นออกมาอย่างนี้นะ นี่ คือข้างล่างเนี่ยจะเป็น แค่ ตัวโลหะเนี่ยยื่นออกมาเพื่อ ปักลงไปในร่องนี้นะครับ แต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวยึดนะ นี่ ตรงนี้ เดี๋ยววางกระจกไว้ก่อน กระจกด้านหน้าเนี่ย จริงๆแล้วผมคิดว่าถอดได้นะ ก็คือเนี่ย เขาจะมีตัวน็อตตรงนี้ไว้ แต่ผมขอไม่ถอดนะ ในคลิปนี้ ส่วนพัดลม ตรงเนี้ย ก็จะเป็น น็อตเหมือนที่เราติดกับชุดน้ำนะครับ ก็คือเราไขจากด้านบนนี้ได้เลยนะ นี่ ตรงนี้ โอ้ นี่นะครับ เราไขจากด้านบนได้เลย เวลาที่เราจะถอดพัดลมออกหรือเปลี่ยนพัดลมนะ อันนี้เดี๋ยวปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ช่องร้อยสายไฟ อ้อเขาลบคมมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะ ทุกช่องเนี่ย รวมถึงด้านหลัง ที่ติด Back IO Panel ด้วยเนี่ยครับ ก็คือ ไม่มีด้านคมมาแล้วนะ คือจะไม่บาดมือแน่นอนเวลาที่เราใส่อุปกรณ์เนาะ ก็ถือว่า ทำมาดีนะครับ มาดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังตรงนี้ แผ่นโลหะตรงนี้เขาบัดกรีแบบไม่ใช่บัดกรี <laughs> เขาเชื่อมมานะครับ ก็คือเราต้องหักออกนะ ถ้าเราต้องใส่การ์ดจออะไรอย่างนี้ มีแค่ช่องบนเท่านั้นที่เขาให้แผ่นปิดมา ที่สามารถไขน็อตได้นะครับ ส่วน ช่องปิด ตรงนี้ ต้องไขนะครับ เขาหมุนมาแน่นเลย จากโรงงานนะ นี่ ตรงนี้ก็เลื่อนได้นะครับ นี่ หรือว่าถ้าไม่ถนัดจะใส่การ์ดจอจะใส่อะไรก็ถอดออกได้นะครับ ตรงช่องตรงนี้นะ โลหะตรงนี้ เรามาดู ภายในกันดีกว่า ก็คือการออกแบบของเขาเนี่ย ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตะข่ายหมดเลยนะ เป็นเมชหมดเลย นี่ ยกเว้นด้านหลังนะ ด้านหน้ากับด้านข้างตรงเนี้ย ก็คือเวลาที่จะเอาลมเข้าเนี่ย เขาจะดึงเข้าจากด้านข้างนะครับ แล้วก็ เป่าขึ้นด้วยพัดลมตัวนี้นะ ดูดอากาศ แล้วอากาศ ก็จะไหล จากด้านข้างเนี่ย ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจนะ แต่ผมมองว่า <laughs> การเอาเข้าจากด้านหน้าเคสเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว แต่ก็ ถือว่าแหวกแนวดีครับ ถึงแบรนด์อื่นก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ถ้าจะทำมาใหม่นะ อย่างพวก Montech Sky 2 อะไรอย่างนี้เขาก็จะเอาเข้าจากทางด้านข้างใช่ไหม ก็คือจากทางด้านนี้ แต่ตรงนี้เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะบีบพื้นที่ ให้เคสเนี่ยมันสั้นเข้ามานะครับ ซึ่งผมก็ อยู่ในช่วงที่ต้องการเคสสั้นนิดหน่อยอีกแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ตัวนี้น่าสนใจเลยเอามาให้ได้รับชมกันนะครับ เรามาดูด้านหลังดีกว่า ก็คือถอดฝาเหมือนเคสปกติทั่วไปนะครับ ก็คือ ดึงออกนะครับ ด้านข้าง วางไว้ก่อน เรามาดูดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ มีหัวอะไรบ้างเนี่ย อันนี้พัดลมคือเขาพ่วงต่อกันเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขามีแบบพัดลมมีไฟหรือยังไง นี่ แต่ว่า <laughs> จบแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ไฟเลี้ยง 4 พินโมเล็กเนาะ หมายความว่าตัว สวิตช์ตรงนี้เนี่ย ที่กดเนี่ย ก็คืออาจจะทำได้แค่ ปิดไฟกับเปิดไฟเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มี controller นะ เพราะว่าถ้าเราดูจากตัว เมนบอร์ดเนี่ย เห็นไหม นี่ ถ้าเราดูจากตัวเมนบอร์ดเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้มีเป็น controller อะไรนะ มันเป็นแค่สวิตช์เฉยๆ สายก็ คือกันเหมือนทุกตัวนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ power switch นะ แล้วก็ hard disk LED อันนี้ reset switch แล้วก็แน่นอนพอแยกกันอย่างนี้เราก็ รู้แล้ว มันคือ power LED นั่นเองนะครับ ก็คือแยกบวกเล็กแยกลบเนาะ อันนี้ USB 3.0 คือทุกอย่างเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆ ถ้าใส่กับบอร์ดขาวนี่คือแจ๋วเลย แต่ผม ไม่มีบอร์ดขาวณตอนนี้นะ อันนี้ก็สาย Audio USB 2.0 นะครับ แล้วอันนี้ก็บอกไปแล้ว Molex ก็คือเป็นไฟเลี้ยงให้กับพัดลม 3 ตัวนะครับ คือพัดลม 3 ตัวของเขาเนี่ยจะเชื่อมกันอยู่ อย่างนี้ แล้วก็เขาก็มี ให้ต่อได้ด้วยนะ นี่เราสามารถต่อพัดลมพ่วงจากหัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัว PWM นะ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อเหมือนจะไม่ใช่นะครับ เขาไว้สำหรับพัดลมประเภทเดียวกันนะ ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ แล้วนี้ก็น็อตให้มาเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ให้สาย ตัว zip tie มาด้วย cable tie นะครับ สำหรับรัด เก็บสายเนาะ อ่ะเรามาดูกันต่อตัวโครงสร้างของเคสนะครับ ตัวนี้ ก็เราเอาไว้ใส่ ฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วนะครับ ก็คือเราสามารถสอด ฮาร์ดดิสก์เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ไขน็อต มันก็จะถูกเก็บไว้ติดกับตัวเคสเลยนะครับ ก็สะดวกดีเนาะ ใส่ SSD ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ ส่วนถาดด้านล่างนะครับ ตรงนี้ คือเขาเว้นพื้นที่มาให้แบบเฮี้ยนเลยนะ เราสามารถใส่ power supply ยาวได้นะครับ ถาดด้านล่างนี่เราก็ถอดออกได้เนาะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์หรือเราใส่ฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ย power supply อ่ะ ตัวสายอ่ะมันก็จะไม่ได้ชนมากนักนะครับ ถือว่าเว้นช่องมาได้ดีนะ นี่ ถ้าเราดูด้านใต้เนี่ยก็คือ ตัวถาดฮาร์ดดิสก์เนี่ยเราถอดออกได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ เป็นตัวกรองฝุ่นของ power supply เนาะสำหรับเวลาที่เราจับ power supply เนี่ยคว่ำลงนะครับ มันก็จะดึงอากาศจากตรงนี้ขึ้นมา ก็ยังเป็น dual chamber ได้อยู่นะ เพราะว่า power supply เนี่ยก็จะมีเป็น chamber ของตัวเองเลยนะครับ ก็คือดึงอากาศจากด้านล่างขึ้นมา แล้วก็เป่าออกทางด้านหลัง ตามหลักการเนาะ แล้วก็ อากาศเนี่ยก็จะไหลจาก สองฝั่งนี้นะครับ ถูกพัดลมดูดเป่าอัดขึ้นไปหาการ์ดจอนะครับ ก็ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นะครับ ในราคา พันต้นๆเนาะ โดยเฉพาะถ้าหาตามแอปส้มแล้วใส่โค้ดส่วนลดเนี่ยก็ บางทีก็ได้ไม่ถึงพันนะครับ แล้วแต่ช่วงเนาะ แล้วแต่ดวงของคน แต่พอเรา มามองดูจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้ผมว่าดีมากเลยนะ สำหรับใส่บอร์ด ATX ได้ใช่ไหม แต่ว่าตัวช่องร้อยสายเนี่ยเขาแยกไว้เลย คือเว้นช่องว่างไว้สูงมาก เห็นไหมครับ คือตรงเนี้ย ตรงที่นิ้วผมแย่เนี่ย มันก็คือ ตัว Back IO ใช่ไหม มันหมายความว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะอยู่แค่ระดับนี้ ไม่เกินเส้นนี้เลย แล้วเราสามารถร้อยสายขึ้นไปได้เลย และถ้าเราใส่ชุดน้ำเนี่ย มันก็จะไม่ได้ลงมาชนเมนบอร์ดนะครับ ถ้าชุดน้ำไม่ได้หนามาก หรือว่าติดพัดลมเงี้ย มันก็จะไม่ได้ชนภาคจ่ายไฟเมนบอร์ดด้วยนะครับ ก็ ผมว่าเป็นงานออกแบบที่ดีมากเลยนะ งานเนี้ยบและคุ้มค่ามากๆสำหรับ เรทราคาเท่านี้นะครับ ตัวเหล็กเนี่ยมัน แน่นอนคือมันไม่ได้หนามากอยู่แล้ว ตามเรทราคานะครับ แล้วกระจกก็ ผมว่าน่าจะเป็นกระจกแบบ 2 มิลนะครับ คือเต็มที่ก็คือไม่เกิน 3 มิล คือกระจกบางอยู่ ก็ต้องระวังเรื่องกระจกแตกกันด้วยนะครับ เพราะว่า กระจกแตกน่าจะหาเปลี่ยนไม่ได้เลยแหละ แล้วก็ หาอะคริลิกเปลี่ยนก็น่าจะยากนะครับ เพราะว่าขนาดมันเฉพาะจริงๆ แล้วก็ ตัวโครงสร้างของมันเนี่ย ตัวเหล็กมันจะติดกับกระจกนะครับ ตรงนี้ ถ้าจะสั่งทำก็คือต้องถอดตัวเหล็กตัวนี้ไปติดกับกระจกด้วยเนาะ แต่ก็ไม่แย่นะ ถ้าสมมติว่าแตกแล้วก็ใส่อะคริลิกแล้วเอาตัวเหล็กเนี่ยไปติดด้วย ผมว่ามันก็ คงจะสวยได้ดังเดิม คิดว่านะครับ ก็ เดี๋ยวประกอบแล้วก็แนบภาพไว้ตอนท้ายนะครับผม ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหน แต่ว่าผมไม่ได้ประกอบกับบอร์ดสีขาวนะรอบนี้ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็น่าจะไม่ได้ติดพัดลมอะไรเพิ่มเนาะ เป็นการประกอบใช้ชั่วคราวเฉยๆนะครับ อ๋อ เกือบลืม นี่ ตัวขารองของเขานะครับ ก็คือมีตัวโฟม กันเสียงกันสั่นมาให้ด้วยนะ สำหรับใครที่วางบนโต๊ะเนี่ยก็ มันจะกันลื่นกันสั่นหมดเลยนะครับ เวลาที่มีฮาร์ดดิสก์หมุนทำงาน หรือว่าพัดลมหมุนดัง การ์ดจอ พัดลมหมุนแรงอย่างเงี้ย มันก็ จะไม่ได้สั่นสะเทือนโต๊ะมากนักนะครับ ถือว่าเป็นงานออกแบบที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำคอมเมนต์ไว้เนาะ เดี๋ยวถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ไปแล้วครับ บายครับ นี่นะครับ โฉมหน้าประกอบเสร็จแล้วเนาะ ก็คือทำได้แค่ใส่บอร์ดเข้าไปนะครับ เพราะว่า <laughs> คือต่อให้เปิด ได้เนี่ย ผมก็ไม่สามารถสาธิตตัวสีพัดลมได้ เพราะว่า ผมลืมเอาสาย โมเล็กมานะ สายของ power supply ที่เป็นหัวโมเล็กเนี่ย ก็น่าจะไม่ได้ใช้ละ พัดลมตัวนี้ ก็เลยไม่ได้รู้ว่าลมมันแรงแค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือ มันน่าจะปรับสีไฟไม่ได้เลยนะครับ น่าจะเป็นสีรุ้งแบบล็อก ก็เดี๋ยวแปะรูปแทนละกัน ว่าสีมันออกมาประมาณไหนเนาะ ตามที่แบบรูปจากหน้าเว็บนะครับ นี่นะครับ ติดอยู่ที่ฝานะครับ KAZE นะครับผมเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน ถ่ายไป หลายรอบแล้ว เพิ่งเห็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ในส่วน สโลแกนเขาเนาะ นี่ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ Imagination is your นะครับ Neolution is sport ก็น่าสนใจนะ